กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อาตี๋ Gamer นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำไข่ใหม่ประจำสัปดาห์นะครับวันที่ สิบสอง เดือนธันวานะครับผมนั่นก็คือไข่ Celine Kimi Scroll นะครับชื่อตลกตรงคิมิมากเลย อ่ะโอเคนะครับผมต้องบอกว่าไข่ใบนี้ค่อนข้างจะเป็นไข่ของสายเวทแล้วก็ auto spell เวทด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเอ่อดัน Toy Factory มาแล้วแล้วมาแบบถาวรนะครับก็จะมีทั้งเอ่อมือใหญ่ที่เขาเรียกกันนะนะเออก็จะมีมือใหม่ๆมาด้วยประดับใหม่หมวกใหม่มาเต็มนะครับก็จะมี combo ที่ว่าใช้กับของในไข่ด้วยนะฮะอ่ะมาดูของในไข่กันดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะมีเอ่อ seal card อัลบั้มมีทั้งหนึ่งทั้งสองเหมือนเดิมนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มนะฮะ แล้วก็จะมีการ์ดอ่า Celine Kimi การ์ดนะครับผมมี costume เอ่อเป็นกระต่ายยักษ์อันนี้น่าจะเป็นเอ่อกระต่ายด้านหลังนะ แล้วก็มีเสื้อ Celine Dress นะครับผมแล้วก็มี Celine บุตรเคนะครับแล้วก็แมสบันนี่อันนี้จะเป็นโล่นะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปากนะครับเป็นโบ เออ แล้วก็จะเป็นอันนี้มีปากกับปากใหม่กับหมวกอีกใบหนึ่ง นะฮะแล้วก็จะเป็นปากซีดีรู้สึกว่าปากซีดีจะเป็นตัวเก่าแต่ว่าเหมือนจะมีการเพิ่ม combo เข้ามานะครับผมอ่าแล้วก็จะมีตัวสุ่ม status ชาดง Shadow นะแล้วประเด็นคือมันมี Shadow Wizard ด้วยแล้วก็ Shadow Magician ด้วยซึ่งเอาจริงๆผมอยากได้ Shadow Wizard อยู่แม่มาในไข่ใบนี้พอดีก็ไม่รู้ว่าราคาจะลงหรือเปล่านะฮะอ่าเรามาดูความสามารถ item ในแต่ละชิ้นกันนะครับผม ชิ้นแรกนะฮะเอาเป็นการ์ดบอสแล้วกันนะครับ Celine Kimi การ์ดนะครับผม เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยเวทมนต์นะฮะมีโอกาสที่จะไล่เอ่อรู้สึกว่าเวทตัวนี้น่าจะเป็นเวทเอ่อคล้ายๆของมือ map ซาตานมอลล็อกนั่นก็คือทำให้การฟื้นฟูเลือดลดลงนะครับน่าจะน่าจะเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ค่อยได้นะ เออให้แก่ศัตรูรอบๆในระยะ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ช่องนะครับแล้วเขาบอกว่าทุกๆการอัปเกรดสามขั้นจะเพิ่มโอกาสติดด้วยอ่าอันนี้เป็นการ์ดใส่อาวุธนะครับก็น่าจะเป็นการ์ดอาวุธสายเวทที่ดีสุดแล้วเนาะ เอ็ม ดี เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือโดนแรงทุกตัวนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ คอร์สกระต่ายนะฮะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากเนาะเป็นคอร์สกระต่ายยักษ์ใครที่สายคอตรงคอตูมต้องจัดนะเอออันนี้คือแบบสะพายอยู่ด้านหลังไก่เอ่อต้องบอกว่าตายจะตายแล้วนะ <laughs> ตายแบบหน้าหน้าไม่ค่อยรับเลยนะครับผม ต่อไปครับผมเสื้อ Siren Dress นะครับ โอ้โห บอกเลยเอฟเฟกต์โคตรจะยาวนะฮะ อ่าเอฟเฟกต์แรกกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์แบบไม่ต้องตีบวกนะฮะ จะเป็น MATK ห้าสิบ เพิ่มเข้าไปเลยตรงๆนะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดนะครับ ก็คือลดไล่สิบเปอร์อ่ะเท่ากับว่าอันนี้เป็นเสื้อลดไล่เพิ่มเข้ามานะ ถ้าใครจะหาเสื้อ วี ซี ที นะครับ ตีบวกไม่เกินเจ็ดตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่า ใครที่เล่นแบบตัวลดไล่ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพีทวิสาด ไนโบ มองปาบอลคือใช้ได้นะครับ เป็นเสื้อลด วี ซี ที บวกเจ็ด ต่อไปบวกเก้านะครับ เพิ่ม damage เอ่อทางเวทมนต์ทุกธาตุสิบเปอร์เอาจริงค่อนข้างโกงเนี่ย เวทมนต์ทุกธาตุเพิ่มสิบเปอร์บวกเก้า ออกมาบวกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นลดละเอ่อลด delay สิบเปอร์แล้วก็บวกสิบสองลดอีกห้าเปอร์นะครับ อ่ะมาดู combo กับมือใหญ่ดีกว่านะครับ มืออันนี้ก็คือ Evil Spirit Glove นะครับ อันนี้น่าจะ drop จากในดันนะครับ Toy Factory ที่เพิ่งเข้ามาเลยวันนี้นะฮะ ถ้าหากใช้คู่กับมือตัวนี้นะครับ จะเพิ่ม MATK สิบเปอร์เซ็นต์ อือหือ MATK อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าถ้าใส่ทั้งตัวนี่ของยุคนี้ตอนนี้ MATK น่าจะรวมๆหลายเปอร์ไปแล้วนะ เออ หลายเปอร์เซ็นต์กันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม Perfect Hit สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อศัตรูทุกขนาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวคูณ ตัวคูณอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวคูณแยกกับจากของบวกเก้าอ่า เป็นตัวคูณแยกไปอีก แล้วเขาบอกว่าเมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาสที่จะเพิ่ม damage นะครับ ทางเวทมนต์ต่อมอนทุกเผ่ายกเว้น player อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือตัวคูณแบบ แยกกันหมดเลย อันข้างบนตัวบวกเก้าจะเป็นธาตุ อันต่อมาเป็นขนาด อันนี้เป็นเผ่า คือตัวคูณแบบแยกกันหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น combo ของ Spirit Glove นะครับ Evil Spirit Glove ต่อมานะครับเป็น combo ของ Siren Ribbon อ่า อันนี้จะเป็นหมวกที่ เราต้องเอาเหรียญนะครับ เหรียญจากการหาได้จากดัน Toy Factory ไป craft เป็นเอ่อหมวกกุหลาบก่อนนะครับ แล้วก็เอาหมวกกุหลาบไปตีบวกเก้าแล้วจะ craft เอ่อเป็น Siren Ribbon ได้นะครับ อ่ะ combo Siren Ribbon นะครับ เพิ่ม damage เวทมนต์ธาตุ Holy Shadow นะครับ พิษนะครับ แล้วก็ Ghost เปอร์เซ็นต์ เอ่อเท่ากับการอัปเกรดของ Siren Ribbon และ Siren Dress อ่ะโอเค อันนี้ก็ก็ต้องตีบวกกันหน่อยนะฮะ ยิ่งตีบวกเยอะก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะ ถามว่าเอามาใช้กับสายอะไรได้ ผมมองว่าอันนี้เอาไว้เล่นกับพีทได้นะ ถ้าถ้าจะเล่น combo นี้นะครับ ก็คือเวทธาตุ Holy นั่นเองนะฮะ ใครที่เล่นเอ่อ แมกนัส หรือ Holy Light อ่ะก็เหมาะนะครับ ต่อมาก็บอกว่า ถ้าอัปเกรดรวมกันให้ได้ สิบเก้า นะครับ เพิ่ม MATK สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ MATK จุกๆ แต่ว่าค่อนข้างใช้บวกเยอะมาก เพราะว่า ไม่ได้ใช้ชิ้นละบวกเก้านะ แต่เป็นชิ้นบวกสิบกับบวกเก้าโอ้โห แล้วแต่จะไป adapt กันเลยนะ ค่อนข้างจะตึงอยู่ ค่อนข้างจะตึงมาก ต่อมานะครับ เมื่ออัปเกรดรวมตั้งแต่ ยี่สิบสาม ขึ้นไปนะครับ เพิ่ม damage ทางเวทนะครับ ต่อศัตรูทุกธาตุอีก ยี่สิบเปอร์ อันนี้ไป combo กับ เอาไปรวมกับบวกเก้า รวมตรงนี้ไปก็คือเวททุกธาตุแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าถ้าหมวกขึ้นบวกเก้าไปด้วยนะครับ คือแบบล้นล้น damage ต่อมานะครับ เมื่อสวมใส่ร่วมกับไซรินบุตเคนะครับไซรินบุตเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นประดับตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราอธิบายกันอีกทีนึง เขาบอกว่าทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นของไซรินเดสนะครับ จะได้ เอ็ม เอ ที เค สิบ แปลว่าถ้าถ้าเสื้อตัวเนี้ยเราบวกเก้าหรือบวกเจ็ดอ่าบวกเจ็ดก็ได้เจ็ดสิบเนาะบวกเก้าก็ได้เก้าสิบ ก็ก็ถือว่าได้ขึ้นมาอีกเยอะนะครับ ได้ขึ้นมาอีกเยอะมากโอ้ เอ็ม เอ ที เค จะล้นเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย นะฮะเมื่ออัปเกรดนะครับเขาบอกว่าเมื่ออัปเกรดไซรินเดสถึงบวกเก้านะครับ จะลดไล่พูดง่าย วี ซี ที อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เป็น combo กับประดับนะครับไซรินบุตรนะ อ่าแล้วเขาบอกว่าถ้าเอ่อไซรินเดสเนี่ยอัปเกรดสิบเอ็ดนะครับจะโจมตีมอนเอ่อไอ้ต้องบอกว่าจะโจมตีทางเวทธาตุ อ่าดินน้ำลมไฟแล้วก็ normal ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะ combo เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคมาก ผมว่าถ้าใครจะเล่นแบบเป็นสาย auto spell แบบแรงๆก็น่าจะต้องใส่ เสื้อตัวนี้แล้วก็ประดับ แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องใส่มือด้วยใช่ไหมเออมันจะมี combo แรกนะเป็น Evil Spirit Glove นะครับอันนี้คือใส่ combo กันรวมๆกันแล้ว เอ็ม เอ ที เค จริงๆเยอะมากเลยนะแต่ว่าก็ต้องตีบวกด้วยเช่นกันนะครับผมอ่าแล้วเขาบอกว่าถ้าเสื้อบวกสิบสามนะครับ เกาะจะไม่ถูกทำลายอ่าผมว่าอันนี้อาจจะ อาจจะไม่ค่อยซีเรียสกันมากนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะตีบวกกันเยอะเลยทีเดียวโอ้โหแค่ชิ้นแรกก็ combo ยาวเหยียดมาชิ้นต่อไปกันนะครับผมอันนี้คือไซรินบุตเคนะครับผมอันเนี้ยจริงๆประดับตัวเนี้ยผมเล็งไว้อยู่เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยทำมานะครับยังไม่เจอประดับที่มีลดไล่แปรผันก็คือ วี ซี ที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้คือต่อหนึ่งข้างนะครับแต่ว่ามันล็อกข้างเนาะ <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นข้างซ้ายนะครับแล้วก็ เอ็ม ดี เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นประดับที่โอเคเลยนะได้ทั้งลดได้แล้วก็ได้ทั้ง damage ด้วยอ่าแล้วก็นี่ไป combo กับ เอ่อ Evil Spirit Glove ด้วยเมื่อกี้ combo ที่เราพูดถึงเนาะอันนี้เราก็จะได้ เอ ที เค เอ ที เค อย่างละห้าสิบนะครับแล้วก็ได้ เอ พี ดี อีกหนึ่งหน่วย คือสาย auto spell ชัดๆแล้วรู้สึกว่าดาบล่มจะมาด้วยนะเออเอามา combo กับดงดาบล่มอะไรอีกนะครับโอ้โห คือของ combo เยอะมากรอบนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ combo ร่วมกับ ไซรินริบบอนอ่ะเขาบอกว่าลดเวลาไล่การแบบคงที่ ศูนย์จุดสาม โอ้โห อันนี้คือลด fix นะครับ ลด fix ศูนย์จุดสาม เอาจริงๆโหดนะ โอ้โห เหมือนเหมือนเราเราใส่หมวก Siren Ribbon ที่ได้ เอ็ม เอ ดี เค นะ เป็นหมวกคุณสมบัติเพิ่ม เอ็ม เอ ดี เค แล้วเรายังได้ลด fix อีก ศูนย์จุดสาม แม่เจ้า นะ แล้วก็บอกทุกๆการอัปเกรด Siren Ribbon ก็คือได้ เอ็ม เอ ที เค สิบ หน่วยนะครับ ก็คือถ้าหมวกเราอ่ะ ที่จริงหมวกใบนั้นอ่ะอาจจะต้องบวกเยอะกันอยู่แล้ว อาจจะซัดบวกเจ็ดกันก็ได้ ก็ได้ เอ็ม เอ ที เค เจ็ดสิบ โอ้โห คือแบบ เยอะอะ combo สายเวทแบบมาเต็มมาก นะฮะ แล้วเขาบอกว่าเมื่ออัปเกรด Siren Ribbon ถึงบวกเจ็ดอ่า เพิ่ม damage ต่อ Demi-Human และ Demon สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าอัปเกรดเนี่ยของตัว Ribbon เนี่ยบวกเก้านะครับ จะโจมตีทางเวทธาตุอ่า ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ normal สิบเปอร์เซ็นต์ โหแต่แอบบวกเยอะไปหน่อยนึง <laughs> แอบบวกเยอะไปหน่อยนึงนะฮะ หรือถ้า Ribbon บวกสิบเอ็ดนะครับ จะเพิ่ม damage ต่อมอนประเภทบอสนะฮะ เป็น damage เวทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้ถือว่าแรงมากนะครับ ก็ใครใครที่ไปตีบวกเยอะๆก็เอามารีวิวกันหน่อยนะ แต่ผมบอกเลยแค่อ่าน combo ก็คือแบบ combo รอบนี้คือเวทมันแรงจริงๆอ่ะ คือแบบตบของเก่าลาบเลยนะฮะ ต่อมานะครับผมเป็นปากเพียแมปนะครับผมเพียแมปอ่า เป็นปากปากตัวนี้จะเพิ่มเอ่อ เอ็ม เดฟ หนึ่งวิทหนึ่งอ่า แล้วก็จะมี combo กับเอ่อ Mad Bunny อันนี้จะเป็นโล่กระต่ายนะครับ หรือเป็น Curse Mad Bunny นะครับเขาบอกว่าเมื่อทำการโจมตีกายภาพหรือเวทนะครับ มีโอกาสที่จะกลายร่างเป็นเอ่อเพียแมปนะครับ ซึ่งถ้าเวลาแปลงร่างเนี่ยจะฟื้นฟูเลือด สองพัน อ่า แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะทำให้ monster สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ช่อง ติดสถานะหลับ ก็ถือว่า เอาจริงๆ combo นี้ผมว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่มีโล่ Bad Bunny อาจจะหายากนิดนึง แต่ว่าถ้าสถานะอันเนี้ยโอกาสติดมันสูงด้วย ผมเลยคิดว่าน่าจะอยู่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเอามาใช้หล่อๆกันได้นะ เอามาเบรกมอนเบรกมอนอะไรอย่างนี้ อ่ะ ต่อมานะครับ หมวกเพียแมทอ่าอันนี้เป็นหมวกนะปกี้ปากนะครับ หมวกตัวนี้นะครับ INT บวกสอง DEX บวกสองนะครับผมเพิ่ม damage ทางเวทมนต์และกายภาพต่อมอนเอ่อ Demi-Human นะครับ ต่อเผ่า Demi-Human นะครับ ก็คือเผ่ากึ่งนั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบสอง สิบสอง เลยเหรอเพื่อน อ่ะคือข้ามข้ามค่อนข้างจะข้ามมากๆ อ่ะก็ยกเลิกโทษขนาดอาวุธเหมือนหมวกควีนนั่นเองนะฮะ แต่ว่าต้องใช้ถึงบวกสิบสองกันเลย โอ้โห คือโหดจัดนะฮะ อ่ะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อสวมใส่กับแมสบันนี้ อันนี้เป็น combo แบบใส่กับปากไปด้วย แล้วก็ combo ใส่กับโล่นะครับ ก็คือใส่โล่แหละ แล้วก็ใส่สองชิ้นเนี่ยได้ combo เต็มนะฮะเขาบอกว่าเมื่อโจมตีทางกายภาพหรือเวทมนต์นะมีโอกาสไล่เป็นเพียแมปอีกแล้วนะครับ ก็คืออันนั้นเราแปลงร่างปุ๊บเราฮิวเลือด สองพัน แต่พอเราใส่กับบวก เขาบอกว่าเมื่ออยู่ในสถานะเพียแมปเนี่ยจะเสียเลือด ห้าสิบ ต่อวินาทีนะครับ แต่ว่าเราจะได้รับพยานพลังของเพียแมปอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า พลังไอตัวเนี้ยมันมันช่วยเพิ่มอะไรนะฮะแล้วเขาบอกว่าเพิ่มพลังของ Pure Map และโอกาสในการไล่ก็คือขึ้นอยู่การอัปเกรดนะฮะแล้วก็ระยะเวลาในการแปลงร่าง การอัปเกรดของ Mad Bunny โอ้โหคือ อันนี้ค่อนข้างตึงผมไม่รู้จะมีคนใช้หรือเปล่าแต่ว่า ค่อนข้างจะใช้บวกที่เยอะมากๆเลยนะฮะอ่ะเรามาดูโล่กระต่ายดีกว่า combo ที่คู่กับสองชิ้นเมื่อกี้นะครับ Mad Bunny เนี่ยครับผมแน่นอนครับเพิ่ม damage กายภาพนะครับต่อ monster ทุกเผ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็มีโอกาสสะท้อน ต้องบอกว่าเป็นสะท้อนเลยนะครับระยะใกล้นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเมื่อทำการเออเมื่อได้รับการโจมตีทางเวทมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนอัตราการสะท้อนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวิ นะฮะ อันนี้ก็บอกว่าเป็น item เก่าเนอะ เออบวกเจ็ดก็ได้ เอ ที เค ห้า เอ็ม เอ ที เค ห้า ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเนี่ยบวกตั้งเจ็ดเนี่ย อ่ะสงสัยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้มีบวกเก้าก็เพิ่มอีกสิบห้าเพิ่มเข้าไปอีกเป็นยี่สิบ นะครับ อ่ะมาต่อไปปากซีดีปากซีดีนี่เหมือนเดิมเลยนั่นก็คือเพิ่มเอ่อ damage เวททุกธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เมื่อโจมตีทางกายเอ่อกายภาพระยะใกล้มีโอกาสไล่โซไตเลเวลสิบนะครับแต่ว่า อันนี้คือเพิ่ม combo ดาบล่ม นะครับดาบล่มที่ผมพูดไปอันนี้ combo มาก็ได้ เอ็ม เอ ที เค อีกห้าสิบ เหมือนเอาเหมือนเราใส่เพื่อที่จะเอาเอาเวทแรงห้าเปอร์กับ เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบ มากกว่านะครับแล้วเขาบอกว่าเมื่ออันนี้คือเป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะ เมื่อโจมตีกายภาพทั่วไปนะครับมีโอกาสไล่ skill นะครับ Gravity Gravitation Null Field Level สาม จริงๆ skill เนี่ยแรงแต่ว่าต้องรอ rebalance ก่อนแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า damage ปัจจุบันของ skill เนี่ยแรงแค่ไหนต้องไปลองในตัว wizard แต่ว่าถ้า rebalance มาแล้ว skill นี้จะถือว่าค่อนข้างมี damage ที่สูงมากนะใครที่จะลองเล่น combo นี้ก็ลองดูได้อันนี้เหมือนแบบเพิ่ม auto spell เนาะใช้กระดาบล่มนะครับ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของชาดง Shadow กันแล้วนะครับอันนี้เป็น Shadow Wizard ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะอันนี้เสื้อก็เพิ่มจู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บอกว่าทุกๆการอัปเกรดก็คือเพิ่ม damage จูอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือถ้าได้บวกเจ็ดรวมกับตัวของเสื้ออยู่แล้วเนี่ยก็คือได้อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มเยอะมากสำหรับจูปิเตอร์นะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อสวมใส่กับ Shadow Wizard ส่วนรองเท้านะครับจะเพิ่ม damage ให้กับ skill Meteor Lord แล้วก็ตอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าและลดเวลาไล่ในการแปรผันของจูปิเตอร์อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้จะไม่ถูกเอาไปรวมกับการทำ วี ซี ที ของตัวละครเรานะครับจะเป็นการคิดแยกกันนะฮะ ต่อมารองเท้านะครับ อันนี้ก็คือ ลดเวลาไล่แปรผันของสามเวทใหญ่ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆการอัปเกรดลดไล่อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถ้าใครสายเวทใหญ่ก็ต้องบวกเยอะหน่อยนะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆ อ่า ต่อมานะครับ Shadow Magician นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าใครที่เล่นวิสาดเป็นเมนนะครับ ตอนนี้โอกาสพวกคุณมาแล้ว ก็คือไข่ใบเนี้ยมันให้ครบมาเลย สี่ ชิ้น และอีก สอง ชิ้นเนี่ย คุณก็ไปทำจาก Shadow Battle Pass ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในระยะเวลากิจกรรมของ Battle Pass Season สอง อยู่นะครับ ซึ่งต้องใช้เหรียญเขียวเนี่ย สามพัน เหรียญต่อชิ้น อ่า ก็รีบไปแลกๆกัน ก็คือกับของ Shadow ในไข่เนี่ยคือ Shadow ครบเซต นะครับ Shadow นี้ครบเซตเลย ก็ประมาณนี้ นะครับ Shadow Magician ก็แนะนำว่าตีข้างระบบห้าเนาะเพื่อเอาเอฟเฟกต์ เอ ที เค เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ Max เอ็กซ์ พี อีก สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าใครจะเล่นตระกูลโบอาจจะต้องเอ่อตีบวกเอ่อ Shadow Magician ข้าง Earring เยอะหน่อยนะครับผม ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ตีบวกให้มันครบๆรวมกันเป็นสิบก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม อ่ะสำหรับไข่วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เป็นไข่ที่แบบ combo เวทได้โหดโหดแบบเวอร์วังอลังการมากนะครับผม เออ Celine Kimi Scroll นะครับ ผมถือว่าของค่อนข้างเยอะนะ เออถ้าดูยังไงก็คือมันมันก็เยอะ เยอะเลยของใหม่นะครับ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของก็ไปจับจองกันได้นะครับผมก็อัปเดตมาแล้วนะครับ โอเค ไงวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน